ดูในข้อที่ 18 นะครับ ข้อนี้เนี่ยถามว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับสมดุลเคมีอ่ะเดี๋ยวข้อนี้เนี่ยมีความรู้หลายความรู้ที่น้องจะต้องรู้เลยนะ เริ่มต้นเลยนะครับ ดูตัวเลือกที่ 1 ครับ เขาบอกว่า ค่าคงที่สมดุลนะครับ ค่าคงที่สมดุล ที่คำนวณจากความดัน ค่าคงที่สมดุลที่คำนวณจากความดันเราใช้ KP นะครับ มันจะสูงกว่า ค่าคงที่สมดุล ที่คำนวณจากความเข้มข้น เราใช้ KC เขาบอกว่า KP เนี่ยจะสูงกว่า KC เสมอเลย จริงไหม ก่อนอื่นเลยนะครับ น้องมารู้จักก่อนไอ้ KC คืออะไร สมมติว่าพี่มีปฏิกิริยา A บวก B แล้วได้ C กับ D นะครับ ตัวนี้ดุลด้วย A เล็ก B เล็ก C เล็ก D เล็ก โอเคไหมน้องเคยเรียนการคำนวณค่าคงที่สมดุลใช่ไหมฮะ เอาความเข้มข้นของสารด้านขวามือคือ C ยกกำลังสัมประสิทธิ์คือ C เล็ก คูณกับตัวนี้ครับ ความเข้มข้นของ D ยกกำลังสัมประสิทธิ์คือ D เล็ก หารด้วยความเข้มข้นของสารด้านซ้ายมือก็คือ A ยกกำลัง A เล็ก แล้วก็คูณความเข้มข้นของ B ใช่ไหมยกกำลังตัวนี้ B เล็ก เราจะได้ค่า K ไอ้ K ตัวเนี้ยเราคำนวณจากความเข้มข้นครับดังนั้น K ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่า Kc โอเคปะแล้วโจทย์นะครับข้อที่ 1 บอกว่า KP จะต้องสูงกว่า KC เสมอ จริงไหม น้องต้องรู้จักสูตรนี้ครับ ต้องมีความรู้เรื่องสูตรนี้เลยนะ ความสัมพันธ์ระหว่าง KC กับ KP นะครับ น้องจำนะ KC เนี่ยมันจะเท่ากับ KP แล้วคูณ RT ยกกำลังเดลต้า N ตัว R น้องน่าจะรู้จักนะครับ ค่าคงที่ของแก๊ส ตัว T คืออุณหภูมิในหน่วยเคลวิน โอเคป่ะ ทีนี้ตัวเดลต้า N เนี่ยคืออะไร เดลต้า N ตรงนี้มารู้จักกันนิดนึงนะครับ เดลต้า N ตัวนี้เนี่ย มันคือโมลแก๊สนะฮะ โมลแก๊ส ของฝั่งสารตั้งต้น ลบกับโมลแก๊ส ของฝั่งผลิตภัณฑ์ เดลต้า N นะฮะ คือโมลแก๊สสารตั้งต้นลบกับโมลแก๊สผลิตภัณฑ์ แล้วที่พี่อยากให้ดูนะ ก็คือเป็นกรณีนี้ครับน้องครับ กรณีที่โมลแก๊สฝั่งสารตั้งต้นกับโมลแก๊สฝั่งผลิตภัณฑ์มันเท่ากัน ถ้ามันเท่ากันแล้วน้องนำมาลบกันเนี่ย มันจะได้เดลต้า N เป็นเลขอะไร เป็นเลขศูนย์ถูกไหมก็ของมันเท่ากันน้องจับลบกันอะเดลต้า N ก็ศูนย์ถ้าเดลต้า N เป็นศูนย์ RT ยกกำลังศูนย์มาได้เลข1ไปคูณ KP ก็ได้ KP มันจะเกิดกรณีที่ KC เท่ากับ K อะไรได้ครับ KP ได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ที่บอกว่า KP จะต้องสูงกว่า KC เสมอเนี่ยไม่จริงฮะ มันมีกรณีที่ KC เท่ากับ KP ก็ได้ ก็คือกรณีที่โมลแก๊สฝั่งสารตั้งต้นกับโมลแก๊สฝั่งผลิตภัณฑ์มันเป็นไงกัน มันเท่ากัน ลบกันปุ๊บเดลต้า N ตัวนี้มันจะกลายเป็น0พอดี เลยทำให้ KC เท่ากับ KP ได้ ดังนั้น <coughs> ข้อที่ 1 ผิดครับ โอเคป่ะ ตามนี้นะ ตรงนี้น้องหยุดเทปแล้วจดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่จะลบนะ ต่อไปข้อที่พี่จะพิจารณาก่อนนะครับ ก็คือตัวเลือกที่3นะครับ เขาบอกว่าที่สมดุลเนี่ย อัตราเร็วของปฏิกิริยาไปข้างหน้าน้องครับ อัตราเร็วของปฏิกิริยาไปข้างหน้าก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้านะครับ อัตราการเกิดปฏิกิริยาใช้ตัว R ไปข้างหน้าพี่ห้อยด้วยตัว F แล้วกันนะครับ RF R forward โอเคป่ะ และย้อนกลับก็คือ RR แล้วกันเนาะ R ใหญ่ก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้านะครับ โทษที R ตัวนี้คืออัตราการเกิดปฏิกิริยา R ตัวนี้คือ revert นะฮะ ก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ เขาบอกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า กับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ มีค่าเท่ากันพอดี ถูกไหม ถูกแล้วครับ อันนี้คือเรื่องที่น้องต้องรู้เลยนะ เวลาระบบเข้าสู่สมดุลนะครับ อัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า กับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ มันจะมีค่าเป็นไงกัน เท่ากัน ข้อ 3 ถูกแน่นอน โอเคป่ะ <coughs> ต่อไปนะครับ เหลือข้อ 2 ยังไม่ได้พิจารณา น้องดูครับ ข้อ 2 นะครับ บอกว่าค่าคงที่สมดุล ค่าคงที่สมดุลคือค่า K ถ้าไม่ได้บอกมาว่าค่า K นี้คิดจากอะไร ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่ามันคือ KC ถ้าเขาไม่ได้บอกมา ขอให้รู้ว่ามันคือ KC เขาบอกว่า KC เนี่ยมันมีค่าเท่ากับค่าคงที่อัตราเร็วของปฏิกิริยาไปข้างหน้า ค่าคงที่พี่ใช้ K นะครับ อัตราเร็วไปข้างหน้าพี่ใช้ตัว F ละกัน KF นะครับ K คือค่าคงที่ F คือ forward เป็นค่าคงที่ของอัตราเร็วของปฏิกิริยาไปข้างหน้า โอเคไหม หารด้วยค่าคงที่ของปฏิกิริยาย้อนกลับก็คือ KR เขาบอกว่าค่า KC เนี่ยมันเกิดจากค่าคงที่ของอัตราเร็วปฏิกิริยาไปข้างหน้า หารด้วยค่าคงที่ของอัตราเร็วของปฏิกิริยาย้อนกลับ ถูกไหม ตรงนี้แหละที่เป็นความรู้ที่พี่อยากให้น้องรู้นะครับ มันเป็นนิยามเลยนะ น้องจำนะ สมมติว่าน้องมีปฏิกิริยาอย่างนี้ A นะครับ แล้วก็ B เกิดเป็น C นะครับ แล้วก็ D อย่างนี้นะ อันนี้ก็หน้า A ก็ดุล A เล็ก หน้า B ก็ดุล B เล็ก หน้า C ก็ดุล C เล็ก หน้า D ก็ดุล D เล็กนะครับ จากนั้นฟังให้ดีนะ ถ้าน้องอยากหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าคือ RF มันจะเท่ากับค่าคงที่ของปฏิกิริยาไปข้างหน้าคือ KF คูณกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นครับ ปฏิกิริยาไปข้างหน้าแปลว่า 2 ตัวนี้เหมือนเป็นสารตั้งต้น A ยกกำลัง A เล็ก แล้วก็ B ยกกำลัง B เล็ก ส่วนถ้าน้องอยากหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ อัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับคือ RR นะ มันจะเท่ากับค่าคงที่ของปฏิกิริยาย้อนกลับครับ คือ KR ถ้าปฏิกิริยาย้อนกลับปุ๊บเนี่ยน้องมองย้อนกลับแบบนี้ใช่ไหมสองตัวนี้เหมือนเป็นสารตั้งต้นนะครับ มันต้องคูณด้วย C ยกกำลัง C เล็ก แล้วก็ D ยกกำลัง D เล็ก โอเคปะแล้วไงต่อ ใช้ความรู้ในข้อที่ 3 นิดนึงครับ อัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า กับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนอะไรย้อนกลับมันเท่ากัน แปลว่าตัวนี้กับตัวนี้มันเท่ากัน ถ้ามันเท่ากันน้องจับสมการนี้กับสมการนี้เท่ากันใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นฮะ มันจะได้แบบนี้ฮะ มันจะได้เป็น พี่เขียนตรงนี้นะ KF คูณความเข้มข้น A ยกกำลัง A เล็ก คูณความเข้มข้น B ยกกำลัง B เล็ก เท่ากับ KR ถูกไหม ความเข้มข้น C ยกกำลัง C เล็ก ความเข้มข้น D ยกกำลัง D เล็ก น้องจะได้แบบนี้ โอเคปะจับ RF กับ RR เท่ากัน ก็คือจับก้อนนี้กับก้อนนี้เท่ากัน ได้แบบนี้ แล้วจากนั้นดูนะ พี่จะส่งตัวนี้นะครับ ไปหาร KF มันจะกลายเป็น KF ส่วนด้วย KR เท่ากับด้านขวานะ C ยกกำลัง C เล็ก D ยกกำลัง D เล็ก แล้วก็ส่งก้อนนี้มาหารใช่ไหม A ยกกำลัง A เล็ก แล้วก็ B ยกกำลัง B เล็ก เฮ้ยน้องดูดิ มันคือความเข้มข้นของสารด้านขวามือ หารด้วยความเข้มข้นของสารด้านซ้ายอะไรซ้ายมือ แท้จริงแล้วตรงนี้คือค่า K แล้วนั่นเองครับ KC ครับ แปลว่า KC เกิดจาก KF หาร KR ถูกไหม ถูกครับ ตอบตัวเลือกที่ 4 ครับ มีข้อถูกมากกว่า 1 ข้อ แล้วอันนี้เนี่ยคือนิยามของค่า KC เลยนะ เขาคิดกันแบบนี้ครับ โอเคป่ะ ช่วยจำไว้ด้วยนะครับ ข้อนี้ถือว่าค่อนข้างจะต้องมีความรู้ลึกพอสมควรเลยนะครับ คือรู้ตั้งแต่ว่าที่มาของสูตร KC เนี่ยคืออะไร โอเคไหม หรือต่อไปถ้าน้องเจอว่าค่าคงที่สมดุลนะครับ หรือว่า KC เนี่ยเกิดจากค่าคงที่อัตราเร็วปฏิกิริยาไปข้างหน้า หารด้วยค่าคงที่อัตราเร็วปฏิกิริยาย้อนกลับ น้องก็ตอบเลยว่าถูก ตอบแบบนี้ก็ตอบเลยถูกเลย โอเคป่ะ แต่นี้พี่พิสูจน์ให้น้องดูนะครับ ก็ดูไว้ด้วยตามนี้นะครับอ้าวจบเรียบร้อยนะครับ ข้อที่ 18 ยาวกันนิดหนึ่งนะ